สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมแชมป์ฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Next Gen Wildtrak นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวท็อปขับสี่นะครับเครื่องยนต์นะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพัน นะครับแรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิดจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับผมคันนี้นะครับราคาจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้จะเป็นสีพิเศษนะครับจะเพิ่มค่าสี หนึ่งหมื่น นะครับคันนี้แต่งเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับแต่งเป็นแนวออฟโรดนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมพามาชมชุดแต่งใกล้ๆทีละส่วนกันนะครับผมว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผมด้านหน้านะครับอันนี้ เราก็จะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับนี่นะครับ ตะแกรงรังผึ้งนะครับแล้วก็ตัวหนังสือฟอนต์ฟอร์ดนะครับตัวขอบกระจังจะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ พวกตัวหนังสือฟอนต์ฟอร์ดนะครับเราสามารถเลือกสีได้นะครับอยากได้สีไหนนะครับแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับผมสามจุดนะครับนี่นะครับอันนี้จะเป็นสีส้มนะครับนี่ ไฟ แอล อี ดี จะมีสีขาวกับสีส้มนะครับสามารถเลือกได้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ตัว Wildtrak นะครับผม ด้านหน้านะครับจะมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะครับผมนี่นะครับ ตัว Wildtrak นะครับผมไฟตัดหมอกครับจะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับผมนี่นะครับตัวขอบด้านนอกนะครับจะเป็น สีดำด้านทั้งหมดนะครับถ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับจะมีขอบตัดโครเมียมนะครับผมนี่ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวท็อปขับสี่นะครับจะเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับผมนี่นะครับ นี่จะเป็นไฟสองดวงแบบนี้นะครับนี่เวลาเราหักเลี้ยวนะครับไฟมันจะหมุนตามนะครับผม นี่ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะครับ ตัว Wildtrak นะครับ ตัวกันชนตัวนี้นะครับจะเป็นสีกาไฟนะครับผม แล้วก็ตัดสีบรอนซ์เงินนะครับด้านล่างนะครับนี่ ห่วงลากจูงนะครับตัว Wildtrak นะครับจะมีให้สองข้างนะครับ ถ้าตัวพวก เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล ที จะมีให้แค่ข้างเดียวนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของสกู๊ปนะครับ สกู๊ปนะครับตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับผมจะทำเป็นสี two-tone ครับทำเป็นสีส้มตัวรถนะครับตัดสีดำด้านครับตัวนี้จะเป็นแบบเรียบนะครับตรงนี้นะครับไม่มีรูปนะครับปกติจะมีรูปแรดรูปม้ารูปรูปกระทิงนะครับสามารถเลือกได้นะครับ นี่ ถัดมานะครับผมซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะใส่เป็นซุ้มล้อแบบเรียบนะครับผมขนาดหกนิ้วนะครับผมนี่ สามารถเลือกได้นะครับจะมีแบบเรียบกับแบบมีหมุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อยางนะครับนี่นะครับ ล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อออฟโรดขอบยี่สิบนะครับแนวอเมริกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่นะครับคันนี้เราจะใส่เป็นยาง เอ็ม ที นะครับผม ขนาดยางนะครับสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบนะครับแล้วก็ได้ทำการยกหน้าสองนิ้วยกหลังสองนิ้วนะครับ นี่ ในส่วนของครีบแก้มข้างตรงนี้นะครับ ตัวท็อปขับสี่นะครับ จะเขียนว่า bi-turbo นะครับผมนี่นะครับ ก็คือจะเป็นเทอร์โบคู่นะครับ bi-turbo นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับ สามารถระบายอากาศได้จริงนะครับ นี่ อ่าตัวท็อปขับสี่จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ จะมีกล้องอยู่ตรงกระจกสองข้างนะครับ แล้วก็ตรงกระจังด้านหน้า แล้วก็ตรงโลโก้ฝาท้ายนะครับผมนี่นะครับนี่ คันนี้นะครับเราก็จะใส่เบ้ากันรอยมือเปิดนะครับ สีดำด้านนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฟิล์มเราจะติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะครับผมนี่ กันสาดมีติดให้นะครับผม ราวหลังคานะครับ มีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมนี่นะครับ บันไดข้างก็จะเป็นแบบใหม่นะครับ ตัดชายอลูมิเนียมนะครับนี่ ด้านหลังก็จะมีใส่ครอบฝาถังน้ำมันนะครับ สีดำด้านนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของล้อหลังนะครับ ตัว Wildtrak นะครับผม นี่นะครับ จะเป็นดิสเบรกนะครับ ตัวก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นหน้าดิสหลังดำนะครับ ตัว Wildtrak นะครับ จะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับผมนี่นะครับ ตัว Wildtrak นะครับผมใส่ล้อได้เล็กสุดขอบ สิบแปด ครับ ถ้าใส่ขอบ สิบหก ติดนะครับผม ติดคาลิปเปอร์นะครับ นี่ โช้คนะครับผมตัว Wildtrak นะครับ จะย้ายออกมาอยู่นอกแชสซีนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับโช้ค แล้วก็เซตระบบช่วงล่างใหม่นะครับผมนุ่มกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะมีที่เหยียบขึ้นด้านข้างให้นะครับผมสะดวกสบายนะครับนี่นะครับ sport bar ก็จะเป็นแบบใหม่นะครับผมสีกาไฟตัดสี บรอนซ์เงินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ จะแข็งแรงกว่าตัวเก่านะครับ ตัวก่อนหน้านี้จะเป็นไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ แบบ full option เลยนะครับ แบบเต็มระบบนะครับ แล้วก็จะมี Blind Spot นะครับผมเรดาร์นะครับ ด้วยนะครับ จะมีใน ตัวท็อปขับสี่นะครับผมนี่คันนี้เราก็จะใส่ครอบไฟท้ายนะครับ สีดำด้านให้กับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝากระบะท้ายนะครับ ผมนี่นะครับ เป็นรูปแบบใหม่นะครับ จะมีสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ผม คำว่า Ranger นะครับ ก็จะเป็นแบบปั๊มนะครับ ผมนี่มีกล้องถอยหลังให้นะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ จะย้ายมาอยู่ตรงฝากระบะท้ายนะครับ ผมนี่นะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ ผมตรงมือเปิดนะครับกันรอยขีดข่วนได้ดีเลยนะครับ แล้วก็จะมี ล็อกฝาท้ายด้วยนะครับกุญแจนะครับ ผมนี่ แล้วก็ มีเหล็ก torsion bar นะครับ ผมช่วยให้เปิดปิดเบานะครับ ตัว Wildtrak นะครับ ผมนี่ ตรงฝาท้ายนะครับ ก็จะมีตลับเมตรไว้ด้วยนะไว้ให้ด้วยนะครับ ผมความยาวเมตรสามสิบนะครับ ผมนี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เอาไว้พวกทำงานช่างนะครับ ผมยึด C-clamp ได้นะครับ นี่ กระบะ liner นะครับ จะเป็นแบบเรียบนะครับ ผมนี่นะครับ จะกว้างกว่าเดิมนะครับ สามารถบรรทุกของได้มากกว่าเดิมนี่ ยังไม่จบนะครับ ผมนี่นะครับ จะมี ปลั๊กให้นะครับ ผมด้านท้ายนะครับ แล้วก็จะมีที่จุดบุหรี่ให้นะครับ นี่นะครับ ผมนี่ เดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ในส่วนของภายในนะครับผมตัว Wildtrak นะครับจะมี Ambient Light ด้วยนะครับผมจะมีไฟห้องผู้โดยสารนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ข้างล่างก็มีนะครับผม นี่ ดูสปอร์ตนะครับผม นี่นะครับ เหมือนนั่งในยานอวกาศเลยครับ Wildtrak ตัวท็อปนะครับผมก็จะเหมือนกับตัวขับสองทั่วไปนะครับ ด้านข้างนะครับผมจะเป็นหนังนะครับผมแล้วก็ที่พิงแขนนะครับ เป็นหนังนะครับ แล้วก็เดินด้าย สีส้มนะครับผมคอนเซปต์ Wildtrak นะครับ ก็คือจะตัดด้ายส้มนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็ปลดล็อกประตูนะครับ แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับปลดล็อกฝาถังน้ำมันนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ที่ย้ายนะครับที่ย้ายนะครับ ก็คือมือเปิดนะครับ จะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่กดตรงนี้นะครับ ตัวเก่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะหักบ่อยนี่นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพับกระจกนะครับ พอกดไปนี่นะครับ นี่ ด้านบนฝั่งขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นล็อกกระจกแถวหลังนะครับ ไม่ให้ผู้โดยสารแถวหลังกดกระ กดกระจกลงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปรับกระจกซ้ายขวานะครับ พอกดด้านซ้ายนะครับ ไฟก็จะขึ้นนะครับ ตัวนี้กดด้านขวาไฟก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ซ้ายขวาบนล่างนะครับ เวลาปรับกดได้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ กระจกจะเป็นออโต้คู่หน้านะครับ กดทีเดียวคือลงสุดนะครับ ทั้งสองบานเลยนะครับ นี่ แค่ตัวก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของตัว นี้นะครับ จะเป็น ที่ ปรับไฟนะครับผม ด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นปิดไฟนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเปิดไฟหรี่นะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น ออโต้นะครับผมนี่ ในส่วนของตัวนี้นะครับ จะเป็นเปิดไฟเองนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเราดันลงไปนะครับ จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับนี่นะครับ รูปไฟตัดหมอกก็จะมาขึ้นที่หน้าจอนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เอาไว้หรี่แสงหน้าจอนะครับ เวลาขับกลางคืนแสงแยงตานะครับ นี่ แล้วก็จะมี ที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ ผมสองข้างเลยนะครับ ฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตัว Wildtrak จะมีให้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เป็นพวงมาลัย e-pass แบบซับแรงกระแทกนะครับ ตัว Next Gen นะครับจะปรับใหม่นะครับ ถ้าตัวก่อนหน้านี้จะปรับได้แค่สองแบบนะครับ ขึ้นบนกับลงล่างนะครับ อันนี้ได้ทั้งขึ้นบนลงล่างดึงเข้าดึงออกนะครับ ผมนี่นะครับ แล้วก็ดันลงไปล็อกเลยนะครับนี่ ในส่วนของสวิตช์ตรงนี้นะครับ ผม นี่ตัวนี้จะเป็นเมนูนะครับ พอกดเข้าไปนะครับ จะเป็นเมนูแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็ขึ้นบนลงล่างนะครับ พอถ้าเรากดเข้าไปนะครับ จะเป็นปุ่มโอเคนะครับ กดดันลงไปนี่นะครับ นี่ อันนี้ก็จะบอกคุณคุณภาพน้ำมันเครื่องนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปุ่มกลับนะครับ ปุ่ม back นะครับ นี่ ตัวนี้รับสายนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม next กับถอยหลังนะครับ เวลาเราเล่นเพลงหรืออะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนของตัวท็อปขับสี่นะครับ ผมจะมีเป็น Adaptive Cruise Control นะครับผมเราก็กดปุ่มนี้ลงไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ ก็คือระยะห่างระหว่างรถคันด้านหน้ากับรถเรานะครับ เราก็สามารถปรับตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมจะเป็น limit ความเร็วนะครับ ก็ไว้ล็อกความเร็วนะครับ ผม สมมติว่าเราล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เราเหยียบคันเร่งมิดก็ไม่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือจะได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็ไว้ปรับขึ้นบนลงล่างนะครับ ผมนี่นะครับ ดันขึ้นก็จะเป็นบวกนะครับ ดันลงก็จะเป็นลบนะครับ นี่ หรือว่าจะกดยกเลิกก็กดตัวนี้ดันลงไปนะครับ นี่ จะให้กดให้กลับมาทำงานอีกก็ดันเข้าไปอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ จะเป็น lane keeping นะครับผม ก็คือให้รถอยู่ในเส้นทางนะครับ เวลาเรากดเข้าไปนะครับ เส้นมันจะขึ้นนะครับนะครับ นี่นะครับจะมีรูปรถแล้วก็มีเส้นข้างนะครับ ผมนี่ เพราะว่าจอดตรงนี้มันไม่มีเส้นเลนถนนนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ปุ่มนี้นะครับ จะเป็นเบาเสียงตัวนี้เร่งเสียงนะครับ แล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ ยี่สิบสอง องศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น ยี่สิบสอง
ก็จะปรับให้นะครับผมนี่นะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอ Sync สี่จุดหนึ่ง นะครับ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็จะมี Ford Pass ด้วยนะครับ เราสามารถโหลดแอปเข้ามือถือนะครับ เราสามารถสั่งงานสั่งสตาร์ทผ่านมือถือได้นะครับ สั่งล็อกรถ แล้วก็ปลดล็อกรถได้นะครับ ด้วยระยะทางที่ไกลนะครับผม แล้วก็สามารถเช็คตำแหน่งรถได้นะครับ นี่นะครับ แอร์นะครับ จะเป็นแอร์ปรับอิสระแยกซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็จะทำงานนะครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ นี่นะครับ ภาพรวมด้านภายนอกนะครับ อันนี้ก็คือกล้องหลังนะครับ นี่ ยังไม่จบนะครับผม จะมี Wireless Charge ให้นะครับผม ตัว Next Gen นะครับ นี่นะครับ Wireless Charge มี ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับ นี่นะครับ เกียร์นะครับผมจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed นะครับ นี่นะครับ พอดึงมาอยู่ที่เกียร์ D นะครับ เกียร์มันจะขึ้นแค่เกียร์ D ใช่ไหมครับ เรากดบวกหรือลบที่หัวเกียร์นะครับ มันจะโชว์เกียร์นะครับ ผมว่าเราอยู่ที่เกียร์อะไร หนึ่งทับสิบ ก็คือเกียร์หนึ่ง วิ่งสูงสุด สิบ เกียร์นะครับ เราสามารถล็อกวิ่ง เก้า เกียร์ก็ได้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับว่าวิ่งสูงสุด เก้า เกียร์ แปด เกียร์นะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ นี่ ดึงมาล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับ นี่นะครับ จะบอก เอ็ม หนึ่ง เกียร์หนึ่งนะครับผม กดบวกไปทีก็จะเป็น เอ็ม สอง เกียร์สองนะครับ นี่ บวกไม่ได้แล้วนะครับ เพราะรอบเครื่องไม่ได้นะครับ จะบวกไปสามไม่ได้แล้ว นี่นะครับ แล้วก็เบรกนะครับผมจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ นะครับ ดันขึ้นนะครับก็จะทำงานนะครับ เวลาจะปลดล็อกนะครับ แตะเบรกนะครับ แล้วก็กดลงนะครับ นี่นะครับ เบรกมือไม่ทำงานนี่ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวขับสี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เราจะอยู่ที่โหมด สอง เอช นะครับ กดนะครับผมนี่นะครับ ก็จะขึ้นเป็น สี่ เอช นะครับผมนี่ ถ้าจะปรับมา สี่ โลนะครับ เราต้องเข้าเกียร์ N นะครับ นี่จะขึ้นโชว์ที่หน้าปัดตรงนี้นะครับ ด้วยนะครับ สี่ โลนี่ ตัวขับสี่นะครับ สามารถปรับโหมดขับขี่ได้ถึงหกโหมดนะครับผม ถ้าตัวขับสองจะปรับได้แค่สี่โหมดนะครับ นี่นะครับ โหมดปกตินะครับ ปกติ ประหยัดนะครับ ลากพ่วง ถนนลื่นนะครับ แล้วก็ โคลนล่องนะครับผม แล้วก็ ทรายนะครับผม นี่นะครับ จะมี หกโหมดนะครับ ให้เลือก นี่ ในส่วนของตัวนี้นะครับผม ตัว P นี่นะครับ ก็คือ เป็นปิดเซ็นเซอร์นะครับผม พอกดค้างไปไฟจะขึ้นนะครับ นี่นะครับ เส้นรอบข้างก็จะหายไปนะครับ พอกดเปิดนะครับ นี่นะครับ เส้นก็จะกลับมาทำงานนะครับ นี่ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ปิดกันลื่นเท่าไหร่นะครับ คือไม่ต้องปิดหรอกครับ เวลาเราขับก็ไม่ต้องปิด ในส่วนของคอนโซลตัว Wildtrak นะครับ โดยรวมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูสปอร์ตสวยหรูนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ Wildtrak ก็จะมีที่เปิดตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เก็บของตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ มีด้านบนนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้สามารถวางโทรศัพท์วางเหรียญได้นะครับ แล้วก็จะมีที่เปิดด้านล่างด้วยนะครับ นี่ที่เก็บของด้านล่างปกตินะครับ นี่ กระจกนะครับผมจะเป็นกระจกปรับแสงอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมี ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับ เอาไว้เสียบกล้องบันทึกหน้าได้นะครับ เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ ตากล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ เบาะนะครับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับ ทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับผม ก็เบาะหนังก็จะเป็นหนังสีดำนะครับผมเดินได้สีส้มนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะปักคำว่า Wildtrak ให้นะครับ ตรงที่พิงหลังนะครับ นี่นะครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้า Next Gen Wildtrak ตัวท็อปขับสี่คันนี้นะครับ สีส้มนะครับผม หล่อเลยนะครับผมดูดุดันเลยนะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ